สวัสดีครับ ผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว Master Grade Gundam Barbatos Lupus นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหายไปครึ่งเดือนคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ที่หายไปเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรครับ คือผมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมานะครับ ไป ห้า วัน สี่ คืน บวกกับต้องเตรียมอุปกรณ์เสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าให้พร้อมอีกนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาทำตอนใหม่นั่นเอง ไปญี่ปุ่นรอบนี้เนี่ยผมก็เที่ยวอยู่รอบๆภูเขาไฟฟูจินะครับ มีจุดเช็คอินอะไรดังๆเนี่ยก็ตามเก็บหมดเลยนะ ร้านสะดวกซื้อลอว์สันที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยก็ไปเหมือนกันนะครับ ต้องวันท้ายๆนู่นนะผมถึงจะได้เข้าโตเกียวนะครับ จริงๆก็ว่าจะทำเป็นวิดีโอพาเที่ยว Eternal Japan นะครับ เหมือนกับรอบที่แล้ว แต่คิดไปคิดมา ผมทำมาพวกคุณก็ไม่ค่อยสนใจดูกันนะครับอืมรอบนี้ก็ถ่ายรูปมาอย่างเดียวพอ ถ้าใครอยากจะเห็นรูปเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของผมนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลย ผมขอชมภาพหน้าปกกล่องนะครับ คือสวยมาก ผมยกให้เป็นปกกล่องกันพลาที่เท่ที่สุดของปีนี้เลยนะ อืม และผมเชื่อว่าเหล่าแฟนๆภาคเลือดเหล็กเนี่ยจะต้องตื่นเต้นกับการมาของ Master Grade ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารอกันถึง หก ปีนะครับ กว่าจะมีบาบาทอสร่างสองออกมานะ อืม ผมคิดว่าก็คงจะต้องรออีก หก ปีนะครับ เราถึงจะได้เห็นร่างสาม Barbatos Lupus Rex นะ อืม คนสะสมนี่ก็แก่กันหมดแล้ว ก็ด้วยวิสัยทัศน์อันชาญฉลาดของทาง Bandai นะครับ ตัดออเดอร์กันพลาปีนึงแทบไม่ออก Master Grade เลยนะครับ แต่ว่าเอาเวลาไปผลิตขี้ดินน้ำมัน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า Genius โอเคก็บ่นกันพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Master Grade Barbatos Lupus ตัวนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วมันจะเท่สมการรอคอยของเราสักแค่ไหนไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ประกอบเจ้า Lupus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยการประกอบผมรู้สึกว่าสนุกกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลยนะครับ ทีแรกผมคิดว่ามันจะน่าเบื่อนะ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยเขาก็ใช้กันดั้มเฟรมของบาบาทอสตัวเก่านะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยอมซะทั้งหมดนะ เพราะว่าสิ่งที่ย้อมเนี่ยจะมีแค่ลำตัวช่วงบนนะครับ แต่ว่าพอเป็นช่วงเอวลงมาถึงขาเนี่ยเขาจะเริ่มใช้ part ใหม่ๆเข้ามาเสริมนะ ไปไปมาๆตัวนี้ผมยิงยาวประมาณ หนึ่งวัน สองวันนะครับ ก็ต่อเสร็จแล้วนะ เพราะว่าสนุกแล้วก็เพลินมากเลยนะครับ เหตุผลเนี่ยน่าจะมาจากขั้นตอนการประกอบเนี่ยมันซับซ้อนแบบกำลังดี มันไม่ได้จุกจิกหรือว่าแยกชิ้นส่วนมามากจนเกินไปนะครับ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างกันพลาที่แยกชิ้นส่วนมาเยอะจนต่อแล้วเหนื่อยเนี่ย ผมขอยกเป็น Master Grade Narrative Ver.Ka นะครับ หรือไม่ก็ Real Grade Wing Gundam Zero TV ตัวล่าสุดนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกันดั้มที่ผมชอบมากนะ โครงสร้างกลไกเนี่ยก็ทำมาดีมากด้วย แต่ผมต่อแล้วเบื่อซะงั้น อืม เพราะว่าชิ้นส่วนโครงในเนี่ยมันเยอะจุกจิกมากเกินไปนะครับ บวกกับผมต้องตะไบเก็บแผลทุกชิ้นเลยไง มันก็เลยใช้เวลานานนะครับ กว่าจะได้แขนได้ขาสักข้างเนี่ย อืม แต่ว่าผมดันไม่รู้สึกแบบนี้กับเจ้าลูปัสเลย ในส่วนพลาสติกของตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นแบบนิ่มแล้วก็แบบแข็งปนๆกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบนิ่มนะ ก็คือพวกแผงที่เป็นกรอบสีขาวนะครับ หรือว่า part โครงในที่เป็นสีเทาเข้ม อันนี้เก็บงานได้ง่ายเลย ที่เหลือก็จะเป็นแผง multicolor นะครับ แล้วก็แผงอาวุธที่เป็นสีดำเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็ขึ้นฝ้าง่ายเวลาเวลาตัดชิ้นส่วนออกมา อืม ฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยควรตัด สอง จังหวะนะครับ แล้วก็เก็บงานด้วยตะไบแก้วหรือว่า Art Knife เอา และแผลเกตนะครับ หรือว่าแผลตัดชิ้นส่วนของตัวนี้เนี่ย มันเป็นแบบตัดตรงแทบจะทั้งตัวเลยนะครับ แล้วแผลค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะ เหมือนจะมี undergate แซมๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นจุดไหนนะ แต่ว่าน้อยมาก อืม แล้วยิ่งแผลตัดของพวก part อาวุธนะครับที่เป็นสีดำเนี่ย แผลโคตรใหญ่แล้วไม่ค่อยจะหลบมุมให้ซะด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่างที่บอกไปใครมีตะไบแก้วหรือว่ากระดาษทรายเนี่ยเอามาใช้เลยนะครับ จะช่วยให้เก็บงานได้ง่ายขึ้นมากๆ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ decal มาให้นะครับ ซึ่งสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยตัวนี้มีมาให้แปะน้อยมากเลยนะครับ แค่ที่ตาแล้วก็ที่หัวเข่านะครับ เพราะว่ามันแยกสีมาได้ดีมาก ผมก็อยากจะพูดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแม่งมีอยู่จุดหนึ่ง ซึ่งตอนเป็น High Grade เป็นหนึ่งต่อร้อยมันก็ไม่แยกสีให้ พอเป็น Master Grade มันก็ไม่แยกสีให้ แต่ว่าผมเก็บไว้ก่อน ยังไม่บ่นตอนนี้ เดี๋ยวบ่นในช่วงอาวุธ อืม อ่า แล้วก็สติกเกอร์ decal นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลวดลายเยอะแยะมากมายนะครับ ใครอยากแปะก็จัดไป ผมก็ไม่แปะเหมือนเดิม ขี้เกียจ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ผมก็ต้องขอข้ามไปนะ เพราะว่าเคยทำข้อมูลแล้วก็ฉากในการ์ตูนเอาไว้แล้วในรีวิวเวอร์ชัน High Grade นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปย้อนดูกันได้ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะขอใช้ insert จาก Game แทนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเคครับ เราก็มาดูในส่วน detail กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Gundam Barbatos Lupus Master Grade ตัวนี้นะครับ คือผมว่าผมไม่ต้องพูดอะไรให้เยอะนะครับ เพราะว่านี่เป็นกันดั้มเอ่ออันดับหนึ่งในใจหลายคนนะครับ ก็กันดั้มพระเอกอะประจำภาคนะ เป็นร่างสองนะครับอืมแล้วก็แฟนๆหลายคนเนี่ยต่างลงความเห็นนะครับว่านี่เป็นร่างที่ดูเอ่อลงตัวที่สุดแล้วนะครับ ของเจ้ากันดั้มบาบาทอสนะครับอืมก่อนที่มันจะกลายเป็นดิจิมอนนะครับในร่างลูปัสเร็กนะครับหรือว่าร่างสามนะอืมซึ่งพูดบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยชอบร่างเร็กซ์มากกว่านะครับ แต่ก็ยอมรับว่าลูปัสเนี่ยเป็นเป็นร่างที่มันก็ดูสมดุลอืมคือแบบเกราะต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ไม่รกไม่เทอะทะมากจนเกินไปนะอืมกำลังดีเลย แล้วก็พอเป็นเวอร์ชัน Master Grade นะครับเขาก็เพิ่ม detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนี่ เรียกได้ว่าตอนตัดเส้นเนี่ยค่อนข้างสนุกเลยนะอืม ด้านหลังนะครับนี่โอ้โหแพ็คหลัง detail กระโปรง อ่ะดูหน้าใกล้ๆนะครับนี่ Barbatos Lupus นะครับ เท่นะ คือบาบาทอสเนี่ยเหมือนผมเคยพูดไปแล้วนะว่าดีไซน์มัน เอ่อมีความแบบ เป็นเอกลักษณ์สูงมากคือมันแทบจะไม่ไปซ้ำกับกันดั้มในภาคเก่าๆเลย ผมชอบตรงนี้แหละอืมแล้วก็สารภาพเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยภาค Iron Blood เนี่ยที่แรกผมเองก็ไม่ค่อยชอบนะแล้วก็ไม่อยากดูด้วยแต่ว่าเพื่อนผมนะครับคุณต้นเนี่ยคุณต้นที่เคยชวนมาออก vlog นะครับคุณต้นเขาชอบภาคนี้เว้ยแล้วผมก็โดนเขาป้ายยามาเรื่อยๆนะครับก็แบบเออมันก็เริ่มน่าสนใจขึ้นมานะครับสุดท้ายพอเป็นได้ดูจนจบเนี่ยก็เออ ชอบว่ะ <laughs> นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นสีโทนพระเอกนะครับมันก็จะดูค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมบอกเลยนะกันพลาตัวไหนเนี่ยที่สีมันสวยๆเนี่ย ผมจะถ่ายรูปภาพหน้าปกคลิปได้ง่ายมากๆเลยนะครับแค่แบบ take สอง take ก็ผ่านเลยนะอืมตัวนี้ก็เช่นกันเอาละครับทีนี้ก็มาดูในส่วนข้อต่อกันบ้างนะครับซึ่งเจ้าลูปัสตัวนี้ข้อต่อไม่มี พี ซี นะครับเป็นพลาสติกเสียบกันทั้งหมดเลยนะครับทำให้มีความฝืดที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะจากที่ผมขยับเล่นนอกรอบไปนะครับอืม แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะไม่ได้ขยับให้ดูครบทุกส่วนนะครับผมจะเลือกมาแค่จุดที่ มันน่าสนใจเท่านั้นนะครับเพราะว่า ในสถิติหลังบ้านผมเนี่ยมันฟ้องนะครับว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยจะกรอข้ามในช่วงของจุดขยับไปนะครับอืมผมก็เลยจะพยายามให้มันสั้นแล้วก็กระชับลงมากกว่าเดิมแล้วกันขอเริ่มจากส่วนหัวเลยนะครับหัวเนี่ยก็สามารถผลักมาข้างหน้านะครับหรือว่าดันไปข้างหลังได้แบบนี้เงยนี่ แบบนี้นะครับผมอืม แล้วก็หมุนนะครับซ้ายขวา เอียงปึ๊บปึ๊บ ก็ฝืดนะครับแข็งแรงดีแล้วก็มันจะมีเป็นชิ้นส่วนเป็นครีบที่ไหปลาร้านะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับแบบนี้ แต่ของผมเนี่ยมันจะแปลกนิดนึงนะครับก็คือไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยมันฝืดนะค่อนข้างแน่นเลยแต่ว่าพอเป็นฝั่งขวาเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างหลวมๆนะครับเนี่ยดอกแดกมากเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่านะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเจอเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยอืมแล้วก็เป็นส่วนบริเวณโคนแขนนะครับซึ่งผมขอแกะแขนมันออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องแกะนะอืม นี่นะครับสามารถที่จะขยับ ขึ้นหรือว่าลงแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็สามารถ ทำ butterfly joint นะครับดันมาข้างหน้าหรือว่าพับไปข้างหลังนะครับซึ่ง มันจะมีระบบไฮดรอลิกนะครับหรือว่าเป็นโช้คด้วยนะนี่เห็นปะอ่า เจ๋งดีนะผมชอบ อ่าแล้วก็ ที่บริเวณแขนอ่าลงไปก่อน นะครับ เหตุผลที่ผมต้องดึงแขนมันออกมาก่อนเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ทำระบบบริเวณหัวไหล่มาได้ค่อนข้างแปลกครับเพราะว่ากรอกหัวไหล่มันเนี่ย แทนที่ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยปกติมันจะต้องมันจะต้องดันขึ้นได้ใช่ไหมเพื่อให้กางแขนได้มากขึ้นแต่ว่าของตัวนี้เนี่ย มันแทบจะกางขึ้นไม่ได้เลยครับแต่กลับกันมันสามารถพับ พับลงมาข้างล่างได้ค่อนข้างเยอะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าแทนที่จะพับขึ้นพับไม่ได้แล้ว ปัญหาก็คือ เวลาเราอยากจะพับเกราะมันขึ้นเนี่ยมันก็จะมาติดกับไอไอชิ้นครีบข้างๆเนี่ยครับซึ่งมันค่อนข้างบอบบางมากเลยนะเนี่ยเวลาขยับเล่นหรือว่ากางแขนเนี่ยมันก็จะมาติดนะครับเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ มันเสียวหักไม่ใช่อะไรอืม อ่ะนี่นะครับผมแกะออกมาให้ดูเลยนะครับว่าจอยหัวไหล่เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็น C-clip แล้วเราก็แปะเข้าไปอ่า ซึ่ง นั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณไปฝืนอ้ามันขึ้นเยอะๆแบบนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะหักนะครับผมว่ามีคนทำหักบ้างแหละจุดเนี้ยอืมนะครับผมอ่ะ เกราะสีแดงนะครับสามารถ งัดออกมาได้จังหวะหนึ่งนะครับทีนี้มันจะสามารถเปิดอ้าขึ้นหรือว่าลงได้แบบนี้นะครับเหมือนในการ์ตูนอืม อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถหมุนได้ ซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่แขน ไม่สิโคนแขนหมุน ค่อนข้างฝืนมากเลยนะอันนี้ นะครับแล้วก็งอข้อศอก สามารถงอได้สองจังหวะนะครับมีจังหวะแรกแล้วก็จังหวะที่สองนี่จะมีเป็นไฮดรอลิกอยู่ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับแล้วก็เป็นที่ข้อมือนะครับข้อมือสามารถพับ นี่ซ้ายขวานะครับหรือว่า ดันขึ้นดันลงก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมรู้สึกแบบ มันค่อนข้างจะบอบบางมากเลยนะจุดนี้ ควรจะระวังมากๆเลยนะครับเผลอๆจะหักได้เลยอืมแล้วก็สามารถหมุนนะครับ นี่ จุดนี้ก็ค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะควรระวังนะครับผม แล้วก็ที่มือนะครับนิ้วจะเป็นนิ้วสำเร็จนะครับแต่ว่าจะมีนิ้วโป้งที่เป็นบอลจอยสามารถขยับได้อิสระ อันนี้ผมลองกางแขนให้ดูนะครับคือถ้าเกิดเอาเกราะหัวไหล่ออกไปเนี่ยมันจะกางได้สูงขนาดนี้เลยนะอืม แต่อันนี้ก็คือติดดีไซน์นะครับเกราะหัวไหล่ก็จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นส่วนลำตัวนะครับลำตัวก็สามารถหมุนซ้ายขวานะครับแต่ว่าจะหมุนได้ จริงๆก็หมุนได้เยอะนะครับแต่ว่ามันติดดีไซน์ก็คือเนี่ยไอ้โช้คไฮดรอลิกเนี่ยมันจะมาขัดกับชิ้นบริเวณเป้านะครับถ้าเกิดคุณฝืนหมุน นั่นเห็นไหมมันก็จะหลุดแบบนี้นะครับอืมอ่าไม่เป็นไรข้ามไปก่อน <laughs> นะครับผมก็สามารถขยับเอียง ปึ๊บ ปึ๊บอ่าได้แบบนี้นะครับไฮดรอลิกมันก็จะขยับตามไปด้วยนะอืม แล้วก็ก้มนะครับ ก้มได้เยอะมาก เงย ปึ๊บอ่าเงยก็ค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันนะครับ ยืดหยุ่นดีเลย ทีนี้เป็นส่วนขานะครับที่โคนขาตัวนี้เนี่ยจะมีจอยพิเศษนะครับทำให้สามารถขยับโคนขามันขึ้นเอียงขึ้นเอียงลงได้นี่นะครับเพื่อสำหรับการกางขานั่นเองนะครับจะได้ ยืดหยุ่นมากขึ้น ประมาณนั้นนะครับผม กระโปรงนี่ก็ไม่มีอะไรครับเป็นบอลจอยอันนี้ก็สามารถกางขึ้นกางลงหมุนกระโปรงหลังก็ ขยับเปิดขึ้นเปิดลงได้จังหวะเดียวนะครับ ยกขาให้ดูเลยแล้วกันนี่ ปึ๊บโอ้โหจอยมันฝืดมากเลยนะโคนขาเนี่ย อ่ะงองอเข่าเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สุดจังหวะ น่าจะสุดแล้วมั้ง นะ รู้สึกจะงอได้แค่ประมาณนี้นะครับอ่ะบันกลับ ปึ๊บ เอ่อแล้วก็ที่บริเวณเท้านะครับ เท้าเกราะหน้าเท้าตัวนี้เนี่ยสามารถพับลงมาจังหวะจังหวะหนึ่งนี่เป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นลง แล้วก็เท้าหมุน ซ้ายขวานะครับผม ส้นเท้าเนี่ยมันจะมีกรอบสีขาวนะครับ สามารถพับเอียงได้ แต่ผมรู้สึกแบบ ทำไมมันหลวมๆแปลกๆนะ แทนที่เขาจะทำให้มันแน่นๆนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม เอ่อแล้วก็เท้าสามารถหมุนเอียงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้หมุนเอียงค่อนข้างฝืดเลยนะครับ แล้วก็ สามารถดันขึ้น หรือว่าดันลงแบบนี้นะครับ มันจะมีโช้คด้วยนะนี่อยู่บริเวณส้นเท้านะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าเท้านะครับ สามารถ พับขึ้นพับลงได้สองจังหวะนะครับ อันนี้คือจังหวะแรก แล้วก็จังหวะที่สองเนี่ย เนี่ยอ่ามันจะพับได้อีก ประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือที่แพ็คหลังนะครับ แพ็คหลังก็สามารถดันขึ้นดันลงได้แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น booster หลักนะครับ สามารถ เปิดขึ้นมานี่แบบนี้นะครับ ขึ้นลง จริงๆเนี่ยมันสามารถเปิด sub arm ออกมาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้เล่นในช่วงกิมมิคแล้วกัน ขอแถมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือไอ้เกราะบริเวณน่องทั้งสองข้างของผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก็คือเกราะ มันจะหลุดออกได้ง่ายมากๆเลยนะ คือแบบแทบไม่ต้องออกแรงเลย หลุดแหละ อืม ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำให้มันแน่นๆนะ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับข้อต่อของเจ้าลูปัสตัวนี้เนี่ยในด้านความฝืดนะครับ ผมให้เต็มสิบเลยนะ เพราะว่าข้อต่อแบบ เวลาขยับเล่นนี่มันฝืดแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ผมชอบมาก แต่ มันก็มีบางเรื่องที่ผมขัดใจนิดนึงนะครับ ก็คือชิ้นส่วนบางจุดเนี่ยมันจะแบบ ทำมาหลวมๆเนี่ยอย่างอย่างเช่นกรอบบริเวณส้นเท้าเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำให้มันแน่นๆนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนหลุดง่ายด้วยนะครับ ก็คือไอชิ้นนี้ของผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะอืม และสุดท้ายนะครับก็คือไอ้กรอบสีแดงเนี่ย ผมรู้สึกแบบเวลาดึงเข้าดึงออกเนี่ย มันมันชอบเด้งหลุดออกมาตลอดเลยนะอืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอืม แต่ว่านอกนั้นก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ฉะนั้นคะแนนข้อต่อของตัวนี้อืม อ่ะผมให้เต็มสิบไปแล้วกัน โอเคครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งอาวุธของเจ้าลูปัสตัวนี้ที่ให้มาก็ถือว่าเอ่อเยอะพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับเยอะแล้วก็น้อยจนเกินไปนะอืมสำหรับอาวุธอย่างแรกเลยนะครับ จะติดตั้งอยู่บนตัวหุ่นนะครับ มันก็คือ กรงเล็บนั่นเองนะครับนี่อ่าก็เอาไว้ใช้ในการข่วนใช้ในการแทงใส่ศัตรูได้นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบ่นในช่วงของการประกอบนะครับ ก็คือจะบอกว่าแยกสีเล็บได้ครบถ้วนเนี่ยก็พูดได้ไม่เต็มปากไง เพราะว่า มันไม่แยกสีเล็บมาให้อีกแล้วนะครับ คุณนี่มัน Master Grade ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ Bandai ยังไม่แยกสีเล็บมาให้อีกเลย เนี่ย อันนี้คือผม ใช้สี acrylic marker ระบายเข้าไปนะครับ ถึงดูค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย ถ้าเกิด เป็นเดิมๆเลยเนี่ย เนี่ยนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง โอ้โห นี่ Master Grade พันเก้านะครับ แยกสียังไม่ได้เลยเล็บเนี่ย ไม่ไหวว่ะ อืม อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Sword Mace นะครับ อันนี้ถือเป็นอาวุธประจำตัวของ Barbatos Lupus เลยนะครับ กิมมิกก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ให้หุ่นเนี่ยถือจับเอาไว้ที่ด้ามนะครับ แล้วก็ฟาดใส่หน้าศัตรู
隙だらけだ。もらった。一息に飛び込む。間合いに入った。これを試すか。邪魔だね。邪魔だって言ってるだろう。こいつの使い方、やっとわかった。
อาวุธต่อไปนะครับก็คือ mini mace นะครับอืมเรียกว่าอะไรดีเป็นเอ่อเป็นกระบองสั้นละมั้งอ่าที่จะมีเป็นใบมีดนะครับออกมาสี่มุมนะครับ ก็ใช้ถือสองมือนะครับ แล้วก็โจมตีระยะประชิดนะครับ หรือว่าฟาดใส่หน้าศัตรูนะครับ หรือถ้าเกิดจวนตัวเนี่ยสามารถใช้เขวี้ยงโจมตีจากระยะไกลก็ได้เช่นกันนะครับ
無駄だ。えい、弾き飛ばす。結構痛いよ。もういいよ。しつこいのは嫌いだ。こいつ、まずは一つ。時。
และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ สองร้อย มอมอ arm gun นะครับอ่าหรือว่าปืนกลนะครับที่ติดตั้งอยู่บริเวณข้อศอกของเจ้าลูปัสนะครับนี่ เวลาติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ลูกเล่นสามารถ หมุนนะครับนี่หมุนลำกล้องมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ยิงจากระยะไกลนะครับ แล้วก็สามารถสไลด์ลำกล้องนี่แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนั้น
オルガ、俺を連れてって。オルガの指示があれば、俺はどこへだって行ける。何人殺せばいい？あと何人殺せばそこへつける。撃つよ。
ส่วนอุปกรณ์เหลือๆนะครับ เราก็จะได้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ใช้ในการติดตัวบาบาทอสเนี่ยบน Action Base นะครับ แล้วก็ใช้แขวนอาวุธไว้ที่บริเวณแพ็คหลังนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นมืออะไหล่นะครับ เขาจะได้เป็นมือแบบกำหมัดสนิท เป็นแบบกำมือถือดาบนะครับ แล้วก็เป็นแบบแบมือกางกรงเล็บประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้ figure นักบินนะครับมิคาสกิออกัสนะครับ ขนาดหนึ่งต่อร้อยมาด้วยนะครับนี่ detail รายละเอียดถือว่าทำได้ดีเลยนะ และท้ายที่สุดนะครับ นี่คือบรรดา part เหลือๆนะครับ จากกันดั้มเฟรมของกันดั้มบาบาทอสร่างแรกนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานในกล่องนี้นะครับ มีเยอะมากนะ นี่เห็นปะ จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ผมหยิบมาให้ดูแค่ประมาณนี้พอ อืม เนี่ย ใครอยากจะเอาไปโมนะครับ ก็ลองไปเลือกๆดู โอเคครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงกิมมิคกันบ้างนะครับ ซึ่งกิมมิคแรกเลยเนี่ยก็คือสามารถเปิด cockpit ได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือ cockpit ของเจ้าลูปัสเนี่ยชิ้นบริเวณสีขาวนะครับ มันจะเป็นชิ้นล็อกตายมาเลยนะ ทำให้ไม่สามารถเปิดลงมาได้เหมือนกับตัวรุ่นก่อนหน้านะครับ ฉะนั้นวิธีเปิดเนี่ยจะเหลือแค่การสไลด์เกราะสีน้ำเงินนะครับ ออกมาแบบนี้นี่ แล้วคุณก็จะเห็นหัวของ เอ่อมิคาสกินะครับ อยู่ข้างในด้วยนะ ซึ่งแบบมันเปิดได้น้อยมากเลยอ่ะ น่าเสียดายนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนี่ อ่า นี่ครับ ห้องขับเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับประมาณนี้นะ นี่ มีคันบังคับ มีคอนโซล กิมมิคต่อไปนะครับ ก็คือที่แพ็คหลังเนี่ยสามารถที่จะเปิด sub arm ออกมาได้สองข้างนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ วิธีการเปิดนี่ งัดออกมา นี่ แบบนี้นะครับ อ่ะ ทำให้ดูข้างเดียวพอนะ คุณก็ นี่ sub arm นะครับ ออกมาแบบนี้ นี่ นะครับ แล้วก็จะมีเป็นนี่ตัวจับนะครับผม ซึ่ง sub arm เนี่ยมันก็ เอ่อเอาไว้ใช้ในการช่วยถือถือปืนนะครับ หรือว่าถืออาวุธที่มันมีความหนักนะครับ อ่า ประมาณนั้นเลย พอใช้เสร็จเนี่ยก็พับ เก็บกลับเข้าไป นะ นี่ ปิด และกิมมิคอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้า Barbatos Lupus เนี่ยสามารถที่จะเปิดโหมดยานแปดได้นะครับ ซึ่งเปิดแล้วก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ให้สูงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วที่ตาของบาบาทอสเนี่ยมันก็จะมีเป็น เอ่อเป็นประกายแสงสีแดงๆออกมานะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้เหมือนกับคลุ้มคลั่งนะครับอืม แล้วถ้าเกิดใครอยากจะได้เอฟเฟกต์ สายฟ้าเนี่ยในการเป็นยานแปดนะครับ คุณก็จะต้องไปซื้อเป็น เวอร์ชัน part ขายแยกพี Bandai นะครับ ซึ่งเอ่อผมก็กดมาได้อยู่กล่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าโควต้าเนี่ยเห็นว่ามาเป็นพันกล่องเลยอืมกดได้ค่อนข้างง่ายอยู่
逃がすわけないだろ。この、これだけや殺しきれる。こんなもんかよ。お前の力は使ってやるから。もっとよこせ。
โอเค ทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับ ซึ่งความสูงของเจ้าลูปัสตัวนี้จากเท้านะครับถึงเขาเนี่ยก็จะสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับผม Master Grade Wing Gundam Proto Zero Fat Cat God Gundam Master Grade Gundam Barbatos Six Form Master Grade Gundam Vida เอาละครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือความเท่ความสวยงามของมันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยคือผมไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับ เพราะว่าต่อให้ผมจะรีวิวมันได้คะแนนน้อยแค่ไหนเนี่ยพวกคุณก็จะซื้อมันอยู่ดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นกันดั้มพระเอกแล้วก็โคตรเท่เลย ข้อดีต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ประกอบได้ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะครับ คือใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่เยอะหรือว่าจุกจิกซับซ้อนมากจนเกินไปนะอืม แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยจะซื้อไปเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะ ดูตามคู่มือให้ดีๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีจุดที่ต้องบิดต้องหมุนองศาตามในคู่มือก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะอืม และสำหรับข้อต่อนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้แข็งแรงหายห่วงเลยนะครับ แต่ก็มีบางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ชิ้นส่วนเนี่ยมันอาจจะหลวมแล้วก็หลุดง่ายอยู่บ้างนะครับ ถ้า ใครดูช่วงจุดขยับที่ผมเล่นให้ดูมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจนะอืม และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเราได้สติกเกอร์ decal มาแปะด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะแปะให้มันมีลวดลายมากขึ้นดูสมจริงนะครับ ก็เชิญได้เลย แล้วก็พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือแพ็กเกจโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับอืมอ่ะก็ไม่พูดเยอะแล้วกัน ข้อเสียอย่างที่สองนะครับก็คือไม่แยกสีนิ้วมือมาให้อีกแล้วนะครับ อย่างที่บ่นไปก่อนหน้าเลย นี่เป็น Master Grade สองพันยี่สิบห้า จะ สองพันยี่สิบหก อยู่แล้ว ขายก็แพงนะครับ ราคา Pre-order ราคา Day one เนี่ยเกือบ สองพัน บาทนะ ยังไม่แยกมาให้ เยี่ยมจริงๆ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Master Grade Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับก็คือ สิบ คะแนนนะครับผม สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Master Grade Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับก็ถือเป็น Master Grade ที่ค่อนข้างสมการรอคอยถึง หก ปีนะครับกว่าจะมีร่างใหม่นะอืมทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีความเท่สวยงามนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยคือ ต่อให้ผมจะให้คะแนนมันสัก ห้า หรือว่าสัก สี่ เนี่ย คุณผู้ชมก็จะซื้อมันมาเล่นอยู่ดีนะครับ เพราะว่านี่เป็นกันดั้มพระเอกประจำภาคนั่นเองนะครับ ข้อต่อก็ทำได้แข็งแรงนะครับ จุดขยับเนี่ยมีความฝืดหายห่วงเลย แต่สิ่งที่ผมขัดใจผมเนี่ยก็คือนิ้วมือนะครับ Bandai ยังไม่ยอมแยกสีมาให้สักทีนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าต้องรอเกรดไหนนะเขาถึงจะแยกมาให้ คงต้องรอมันออกเป็นเวอร์ชัน Perfect Grade เนี่ยเขาถึงจะแยกสีมาให้ละมั้ง ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ราคา Pre-order ที่ผม pre มานะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะครับ ล่อไปเกือบ สองพัน บาทแล้วนะ อืมโคตรจะแพงเลย คือมาตรฐาน Master Grade สำหรับผมเนี่ย ราคามันควรจะอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย ครับ ถ้าเกิดเกินมาจนเกือบจะ สองพัน หรือว่า สองพัน ขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวที่มีกิมมิคอะไรน่าสนใจ หรือว่ามีกลไกการประกอบที่ซับซ้อนมากๆนะ เออ ถ้า สองพัน แบบนั้นน่ะ ผมรับได้ แต่ว่าตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามันมันยังไม่ได้ซับซ้อนมากอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ราคาล่อมาล่อมาเกือบ สองพัน เนี่ย ผมว่าแพงไปหน่อย อืม แต่ช่างเถอะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเลย อืม อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Master Grade Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจแหละ อืม แล้วก็คิดว่าคงจะต้องรออีก หก ปีนะครับ เราถึงจะได้เห็นร่างสามนะครับ Lupus Rex นะ อืม แต่ถ้าเกิดว่า Bandai ผีเข้าผีออกนะครับ เกิดคิดอะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะออกเร็วกว่านี้นะอืมหรือไม่ก็อาจจะไปทำเป็นตัวพวกกันดั้มกูชิออนรีเบคนะครับ หรือไม่ก็เอ่อ กันดั้มคิมาริสวีด้าไม่ก็กันดั้มบาเอลเลย อันนี้เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะ แล้วก็คุณผู้ชมที่รอผมพูดอยู่นะครับว่าทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นของผมเนี่ยผมได้กันดั้มตัวอะไรน่าสนใจกลับมาหรือเปล่านะครับ ผมก็จะบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้กันดั้มกลับมาเลยสักกล่องนะครับ ผมได้เป็นโมอย่างอื่นมาแทนนะอืมเพราะอะไรเพราะว่า เท่าที่ผมไปไปเดินดูมาเนี่ย แผนกกันดั้มของที่ญี่ปุ่นนะครับ มันก็เหมือนของบ้านเราแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เผลอๆของที่ประเทศไทยบ้านเราเนี่ย จะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วราคามันก็ แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะอืมผมว่าหิ้วกลับมาเนี่ยไม่คุ้มนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่ผมได้ไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่แหล่งซื้อกันดั้มสักเท่าไหร่นะครับ คือแหล่งซื้อกันดั้มที่แบบจะมีตัว limited หายากเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ พวกโซนอากิฮาบาระนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปแถวนั้นเลยอืมแต่ว่าวันที่ผมกำลังจะกลับเนี่ยผมได้ไปแวะที่อีออนนาริตะนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมันมีเอ่อเป็นร้าน Book Off นะครับที่ขายพวก โมเดลมือสองแล้วก็ของมือสองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไปเจอโซนกันพลานะครับ แล้วก็เกือบจะซื้อเป็นเอ่อ High Grade วาย เอท กับ Mercurius ของภาควิงกลับมาอยู่นะครับ แต่ไปไปมาๆดันไปเจอของอย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่านะครับ ก็เลยตัดใจไม่ได้ซื้อกลับมาด้วยนะครับอืมฉะนั้นทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นทริปนี้ผมไม่ได้กันดั้มกลับมาเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ